สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาทุกๆคนนะ มาเบิ่งวิธีการเก็บเกี่ยวกระเทียมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ถ้าเป็นภาษาอีสานก็สิบอกว่ากู้กระเทียมเนาะค่ะเนาะ ลักษณะของต้นกระเทียมนะ บ่ได้กู้ง่ายๆ คือต้นหอมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เฮามาเบิ่งเพิ่นกู้กระเทียมเนาะค่ะ เก็บเกี่ยวกระเทียมนี่ล่ะ คือมันต้องใช้เสียม ใช้พลั่วขุดเอาน่ะ รากมันอยู่ลึกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกระเทียมเนาะ สรุปแล้วนะ การเก็บเกี่ยวหอมกับการเก็บเกี่ยวกระเทียมนี่ ความแตกต่างก็คือ กระเทียมนี่รากมันอยู่ลึกแฮงเนาะ มันต้องใช้แบบขุดเอาทีละหัวทีละหัวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทีแรกมาเห็นก็ว่าขุดหยังกัน เอาไปเอามา โอ้ พอแต่เข้ามา โอ้ ขุดกระเทียม มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอมาเห็นอีหลีแล้วเนาะค่ะ การเก็บเกี่ยวแต่ละอย่างนะ ความยากความง่ายของแต่ละอย่างนะก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับหอมแดงนั่นเนาะ เพิ่นถอนเอาถอนเอาเนาะ ใช้วิธีมือถอนเอาแบบง่ายๆเนาะค่ะ สำหรับหอมแดงน่ะ แต่ว่าสำหรับกระเทียมเนี่ยถึงขั้นต้องใช้เสียมขุดเอาแบบนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งก็บ่แปลกใจดอกเนาะค่ะว่าเป็นหยังกระเทียมจั่งค่อยราคาแพงกว่าหอมแดงตั้งเยอะเนาะค่ะเนาะ คันสิเปรียบเทียบราคากันแล้วเนาะ กระเทียมนี่กิโลละ 100 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หอมแดงนี่ 3 โล 100 ก็ทั้งยากเนาะ 4 โล 100 ก็มี 5 โล 100 ก็มีเนาะค่ะ แต่ว่ากระเทียมนี่กิโลละ 100 เนาะค่ะ แต่ว่ากิโลละ 100 ก็มาเบิ่งความยากความลำบากของพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ส่ำเพิ่นสิเฮ็ดได้เนาะค่ะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็พยายามมาถ่ายคลิปให้เบิ่งถึงขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มปลูก เริ่มให้น้ำ เริ่มเก็บเกี่ยว แล้วก็วิธีการมัดหอมมัดหยังหั้นเนาะค่ะเนาะ มัดหอมมัดกระเทียมเนาะ คือความยากลำบากนี่มันส่ำสิได้เงินน่ะเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮานะ ต่อให้ยากลำบากส่ำใดเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศสนุกๆในการกู้กระเทียมกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าก็มือโจกบางทีคันมันขึ้นมา ข่อยบ่ว่าหยังพอเทื่อ
อ๋อ บ่
มันแข็งด้วยนะนี่
อ๋อ
นี่มันแข็งด้วย
ดินแข็งด้วย อ๋อ วิธีเก็บกระเทียม เป็นอย่างนี้ทุกสวนไหมล่ะ
ทุกสวนครับ
อ๋อ
เขาเรียกกระเทียมไทยลาวนะนี่
อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่ไทยเจแปนด้วย
อ๋อ ไม่ใช่ไทยอีสานอีกต่างหาก ไทยลาว
ไทยลาวครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าไทยเจแปน ไม่ใช่คานิคอนเบคอกเดเกอร์ด้วย
โอ้ ตายตาย
เขาเรียกแอนโกลาวนะ
เป็นอย่างว่าเอากันสีกันเรียน
ผมเรียนหนังสือผมเก่งครับ หนึ่งเศร้า
หนีมัวไป ไปไป
โอ้ วิธีเก็บกระเทียม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหน้าตาสดใสอยู่ เป็นอาจารย์
ตอนนี้เพิ่นอันเจ้าของหอมเพิ่นกันคนบ่หน้าตาสดใสบ่งามเพิ่นก็บ่จ้าง
โอ้ ว่าซั่นติ
ร้องเพลงม่วนเนาะ
โอ้ ว่าซั่นติ หน้าตาไม่สวยไม่จ้าง เอาคิดเอาแล้ว ไหนขอดูหน้านายจ้างหน่อย
คนร้องเพลงม่วนเนาะ
คันว่าลูกงาม เอ้ย ลูกสวนบ่สวยบ่จ้าง ขอเบิ่งหน้านายจ้างแหน่ งามบ่ ขอดูหน้านายจ้างหน่อยสิคะ งามไหม
นั่นก็เป็นบรรยากาศในการเก็บกระเทียมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็มีการพูดคุยกันเล่นแบบสนุกสนานเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยมันก็คลายเครียดได้เนาะค่ะเนาะ การที่เฮาต้องมาเก็บหอม เก็บกระเทียมตากแดดกันแบบนี้นะ บางทีมันก็ร้อนร้อนเนาะ การได้พูดได้คุยกัน การได้หัวเราะกันนี่มันก็ซ่อยให้บรรยากาศดีขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งคือกันเนาะค่ะ นี่ที่เห็นเพิ่นใส่ตอกมัดนี่ได้มาจากต้นข้าวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นข้าวนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ให้วัวกิน วัวก็อิ่มเนาะ เอามาปกผักยามที่ว่าปลูกแล้วใหม่ๆ นี่ก็ให้ความชุ่มชื้นกับพื้นดินเนาะค่ะเนาะ แล้วพอมาหน้านี้มานะ เพิ่นก็เอามาเฮ็ดตอกมัดหอมมัดกระเทียมแบบนี้ก็ได้คือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับต้นข้าวเนาะค่ะ ตอกที่เพิ่นเอามาใส่อยู่นี่เพิ่นใส่จากต้นข้าวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะมันก็มีพืชหลายชนิดเนาะค่ะ ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้สารพัดอย่างคือกันเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่นะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ บางสวนเพิ่นก็ใส่ต้นข่าเนาะค่ะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นแหละเนาะ บางสวนเพิ่นก็ใส่ไอ้ต้นไหลเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิใส่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางสวนเพิ่นก็มาใส่ต้นข้าวแบบนี้ล่ะ เป็นฟางข้าวเนาะค่ะ ในการมัดหอมมัดกระเทียมนี่ล่ะ คือมันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายหลายอย่างคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอามาใส่เนาะค่ะ ฟางข้าวนี่ก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการเก็บกระเทียมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำเพิ่นสิได้แต่ละต้นแต่ละต้นนะ เพิ่นต้องใช้เสียมขุดเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเก็บแบบคร่าวๆ ไปก่อนเนาะค่ะ ให้ออกจากสวนไปก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเก็บแบบเอาไปไว้บ้านก่อนเนาะ หลังจากหั้นมาเพิ่นก็จั่งค่อยสิมัดงามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปเนาะค่ะ นี่บรรยากาศรอบนอกเนาะค่ะ สำหรับการกู้หอมกู้กระเทียมเนาะค่ะเนาะ ก็สิสังเกตเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่า ต้นสีเหลืองๆ ที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะ นี่ดอกสีเหลืองๆ ที่เห็นอยู่เนาะ เป็นผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นต้นสีขาวๆ นี่ก็สิเป็นผักชีหอมเนาะค่ะ แต่ละสวนน่ะ เพิ่นบ่ได้ปลูกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ พอแต่ดอกแก่แล้วนี่เนาะ ดอกแก่แล้วนี่ เมล็ดเนี่ยก็สิร่วงโรยอยู่ลงนี่ล่ะ คือมันก็บ่ไปไสเนาะ แต่ละสวนน่ะ สิบ่ได้ปลูกเลยเด้อค่ะ สำหรับผักชีลาว ผักชีหอมน่ะเนาะ เม็ดร่วงโรยลงนี่นะ ปีหน้านะมาปลูกใหม่ก็ขึ้นใหม่คือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung นะ แต่ละสวนแต่ละแปลงนะ ผักชีลาวผักชีหอมนะ เพิ่นบ่ได้ปลูกใหม่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นมาไถสวน แล้วก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมนี่ล่ะ แล้วเมล็ดพืชผักพวกนี้ก็ขึ้นมาเองเนาะค่ะเนาะ โดยวิธีการที่เฮาบ่ได้ปลูกใหม่ซ้ำซากเนาะค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการมัดกระเทียมเนาะค่ะเนาะ สำหรับอันนี้นะเพิ่นสิใช้ตอกจากข่าดอกเนาะค่ะ สำหรับมันแล้วแต่คนสิใช้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันมีหลายหลายพืชพันธุ์เนาะที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เนาะค่ะ นี่เนาะ กระเทียมที่เก็บได้เนาะค่ะ กระเทียมนี่เฮ็ดยากกว่าหอมแดงหลายหลายเด้อค่ะ ซ้ำสิได้นะ ขุดเอาทีละต้นทีละต้นเนาะค่ะเนาะ ก็อย่างที่เพิ่นบอก Kaikhan Banthung นั่นล่ะว่าลองเอามือดึงเบิ่งมันสิขึ้นบ่ เพิ่นว่าเนาะ ที่เพิ่นแซว Kaikhan Banthung นั่นเนาะค่ะเนาะ ให้ลองเอามือดึงเบิ่งมันสิขึ้นบ่ เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามันอยู่ลึกเนาะค่ะ การที่สิเอามือดึงนะบ่ขึ้นแน่นอนเนาะค่ะ จั่งใดก็ขาดแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นนะ วิธีการเก็บกระเทียมนี่เพิ่นถึงต้องใช้เสียม ใช้พลั่วของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ขุดขึ้นทีละหัวทีละหัวเนาะค่ะ หลังจากหั้นมาก็มามัดไว้แบบนี้ล่ะ แล้วเพิ่นก็สิขนไปไว้บ้านเนาะค่ะ สำหรับคนที่เพิ่นเก็บไว้บ้านเพิ่นก็สิขนไปไว้บ้านเนาะ สำหรับคนที่เก็บไว้นาเพิ่นก็สิเอาไว้นานี่ล่ะ ถึงเวลาใบแห้งมาแล้วนะ พอก้านกระเทียมแห้งแล้วนี่ เพิ่นก็สิเอาไปจัดเป็น เป็นพวงงามๆ น่ะเนาะค่ะ เพื่อรอขายเนาะ นี่วิธีการมัดกระเทียมเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ เข้ามาติดตามกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พาทุกๆ คนมาเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกเนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศของชาวหอมชาวกระเทียมเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดนาหอมนากระเทียมเนาะ ก็มาเบิ่งวิธีการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งพยายามสื่อให้เบิ่งเนาะ สำหรับวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะค่ะเนาะ นี่พอแต่เก็บได้แล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะสิขนใส่รถแบบนี้ล่ะ เอาเข้าไปไว้บ้านเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่เพิ่นเก็บไว้บ้านเนาะ สำหรับคนที่เก็บไว้นาก็ขนไปไว้นาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ